สวัสดีจ้า มาจ้า <coughs> มื้อนี้เฮาจะพามาชมสวนกันเนาะจ้ะเนาะ สวนหลังบ้านของเฮาอีกแล้วจ้า ต้นไม้นานาชนิดของเฮาเนาะ นี่คือต้นพาสลีย์ งามคักเด้อจ้า แต่ว่าเพลี้ยหลายหลาย แม่นเพลี้ยบ่ ที่สีขาวๆ บินไปบินมาเนี่ยเนาะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหยังเนาะจ้ะเนาะ หลายหลาย บินเต็มสวนเฮาอยู่เนาะ น่าจะมากับอันต้นอันกะหล่ำปีเนาะจ้ะเนาะ นะ กะหล่ำปีเฮา มาเบิ่งหัวแล้ว มื้อนี้หัวใหญ่เติบแล้วเด้พี่น้องเนาะ นี่คือต้นผักเคลเราจ้า เบิ่ง ปล่อยให้เพิ่นออกดอกเนาะ จักหน่อยก็น่าจะปล่อยให้หล่น <laughs> ให้ในเพิ่นหล่นลงแล้วให้เพิ่นเกิดเองเนาะ นะ เฮาเอาเม็ดพริกมาหว่านลง เกิดหลายหลายเม็ดพริกเฮา บ่รู้ว่าพริกหยังเนาะ นี่เฮากล้ามะระไว้จ้า มะระจีน อันบ่ทันได้หดน้ำอยู่ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาหดเนาะ ผักเฮาหลายนานาชนิดเนาะ เป็นผักเกษตรพอเพียงของเฮาจ้ะ <laughs> นี่คือต้นหมากโอลิฟเฮานะจ้า ดอกแบบหลาย ดอกหลายแฮงเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้เป็นตาดกคักอยู่ หน่วยใหญ่เด้นี่ นี่ต้นพลัมเนาะ บ่ได้กิน ปีกายนี่ก็บ่ได้กิน แต่ว่าปีนี้ออกหน่วยหลายอยู่ บ่รู้ว่าจะได้กินบ่เนาะ มาเบิ่งบีทรูทเฮานะจ๊ะเนาะ เบิ่งหัวนี่ หัวออกแล้วเนาะ หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าเพาะในเพิ่นไว้ปลูกอีกแล้วล่ะ นี่หัวหนึ่ง พู้นหัวหนึ่งหลายเติบอยู่ สิถอนแล้วแหละ ตอนแรกว่าจะเอาไว้ให้เพิ่นเป็นดอกเนาะ บ่น่าจะเอาไว้หรอก ค่อยซื้อเม็ดมาปลูกเอาก็ได้ ผักอันนี้ปลูกไว้ซื่อๆ ดอก กินบ่แซ่บเนาะ แต่ว่ามันมีเม็ดก็เลยเอามาหว่านไว้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ซื้อมาก็บ่รู้ว่ามันผักอีหยังเนาะ ก็ซื้อมา แต่ว่ากินแล้วบ่มักจั่งซี้นะ นี่คือต้นมะเขือเทศเฮาจะเกิดเองเนาะ บ่ได้มาตัดกิ่งให้เพิ่น ออกหน่วยแล้ว หน่วยน้อยๆ เนาะ บ่น่าจะงามดอก พามาชมสวนแล้ว เฮาสิพามาเบิ่งอันกะหล่ำปีเฮาเนาะ หัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้อนี่พุ้นน่ะ หนึ่งหัว อันนี้หัวที่สองจ้า ก็ใหญ่เติบอยู่ สิมาตัดแล้ว อาทิตย์หน้าสิมาตัดอยู่บ่จักเนาะ หัวสามนี่ อันนี้ใหญ่เนาะ อันนี้ใหญ่แน่อยู่จ้ะ ปลูกไว้ซั่นละ พอได้กินเนาะ ปลูกไปเรื่อยเปื่อยของเรา อู้ อันนี้หัวใหญ่กว่าหมู่จ้ะ มึง หัวใหญ่กว่าหมู่เลย มึง สิตัดแล้วแหละ ถ้าบ่ตัดก็สิแตกเนาะ มันสิแตก ส่ำนี่ล่ะ อันนั้นก็น้อยๆ นี่ก็น้อยๆ หนึ่ง นี่ก็น้อยๆ อันนี้จักสิห่อบ่ห่อ หรือว่ามันสิห่ออยู่บ่จัก แต่ว่าอันหกต้นเรียงกัน มีแต่ต้นงามๆ มึง หกต้นเรียงกันอยู่นี่นะ แต่ต้นงามๆ เลย นี่ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิมาตัดแล้ว อีกสองสามมื้อจั่งค่อยสิมาตัดเนาะ ถ้าเอาไว้เหิงมันสิแตก ใหญ่อยู่เด้ เฮาแนมมันสิอาจจะบ่ใหญ่เนาะ แต่ว่าหัวใหญ่อยู่ เป็นกิโลกว่าพุ้นละ เบิ่งทรงแล้ว กับอันนั้นเนาะ เบิ่ง นี่ก็สวนองุ่นเฮา <coughs> หมากองุ่นเฮา หลายเติบอยู่ นึกว่าเพิ่นสิบ่ออกเนาะ นี่ก็หมากอิหยังเพิ่นนะนี่ ออกหลายเด้ ปีนี้ออกหน่วยหลายอยู่พุ้นนะ ทุกปีบ่หลายปานนี้เนาะจ้ะเนาะ มึง ขึ้นไปจนสุดปลายพุ้นนะ หลายเติบอยู่เนาะ ต้นพาสลีเฮาจ้า มึง จ่งไว้เพิ่นออกดอกเนาะ อันนี้ก็คือต้นผักสลัดเฮาจ้า อู้ ตัวนี้งามคัก จะเอาไว้เอาดอกเพิ่นเนาะ <laughs> อันนี้องุ่นเขียวเฮา มีจักพวงแล้วนี่ หนึ่งพวง หนึ่งพวง สองพวง ปีกายนี่ก็ออกหน่วยอยู่เนาะ แต่ว่าบ่หลายเนาะ สามพวง สี่พวง ต้นเพิ่นหักนะ มันก็เลยบ่งามปานใดเนาะ ห้าพวงเนาะ หมากนาวเฮาสิจับหน่วยบ่นี่ อันนี้คือบักนาวเลมอนเนาะ เลมอน บ่แม่นบักนาวดอก บักเลมอน เลมอนสีเหลือง บรรยากาศสวน มาสู่มา นี่คือหมากแอปเปิลสีแดงเด้อนี่ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นสายพันธุ์หยัง มันมีหลายพันธุ์เนาะ หมากแอปเปิล บ่ได้มีแค่พันธุ์เดียวเด้ เป็นตาดกอยู่ ปีกายนี่ก็ดกอยู่ แต่ว่านกมากินเบิดเนาะ เฮาบ่ได้ครอบไว้ บ่ได้งมไว้ อันนี้คือสีเขียว สีเขียว ดกคัก เป็นตาดกคักอยู่เนาะจ้ะเนาะ หน่วยออกเบิด แต่ว่าก็อาจจะมี เขาเอิ้นหยังวะ มดแมงมากินเนาะ หน่วยกำลังใหญ่เนาะ หน่วยกำลังใหญ่กินกับอันนั้นแซ่บเด้ กินกับแจ่วเนาะ กับจงกับแจ่ว เอามาให้สู่เบิ่งส่ำนี่แหละ อวดสวนทุกวันจ้า เบิ่งถั่วลันเตาเฮากำลังเกิด ถั่วลันเตาเฮาเนาะจ้ะเนาะ เอามาปลูกแซมไว้นี่ ให้มันเลื้อยขึ้นนำรั้วเนาะจ้ะเนาะ มันบ่หลายดอก ในเพิ่นเหลือ ซอกพ้อในเพิ่นก็เลยเอามาปลูกไว้นี่ พอได้กินเนาะ แต่ว่าอีกม้วนหนึ่งก็เก็บไว้อยู่เด้ เอาไว้เอาในเพิ่นเนาะ กินบ่ทัน แต่ว่าเบิ่งผักชีเฮาพี่น้อง ผักชีเฮาคือกูดแท้เนาะ บ่งามผักชีงวดนี้นะ บ่งามเลย เป็นกูดๆ เนาะ ตอนงวดที่แล้ว อู้ งามคัก เบิ่งต้นมัน ที่เฮาจ่งไว้เอาเม็ดมันเนาะ เบิ่งงามคัก พุ้นน่ะ หลายเติบ แต่ว่างวดนี้คือเป็นหยองๆ แหยงๆ เว้ยนี่ บ่งามคัก มีต้นหอมเฮาสองดอกพุ้น ว่าสิเก็บเอาไว้เอาในมัน <laughs> สองดอก ที่จริงมีในมันอยู่ในหว่านแล้ว แต่ว่ามันบ่เกิดเนาะ บ่รู้ว่าเขาหว่านยามใด มะเขือเทศเฮา น่าจะเป็นเชอร์รี่เนาะ ต้นนั้นเนาะ สิเก็บไว้ สิหาไม้มามัดไว้ให้เพิ่นขึ้นเคียอยู่ มาซอมเบิ่งสวนจ้า มื้อนี้เนาะ บ่รู้ว่าเม็ดอีหยังโลนเกิดขึ้นมาแหน่หลายหลายอยู่ในสวนเฮาเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าพริกหยังเนาะ มันเป็นพริก บ่รู้ว่าอันใดละ แต่ว่าก็สิลองปลูกเบิ่งเนาะ <laughs> แต่ว่าเอาบักพริกไทยมาหว่านแล้ว บ่รู้ว่าจะเกิดบ่เนาะ เพราะว่าซื้อพริกแห้งมานะ ก็เลยเห็นมันเผ็ดดีก็เลยเอาในมาหว่านลงซั่นเด้ ถ้าเบิ่ง มารอเบิ่งว่ามันสิเผ็ดบ่ บ่เผ็ดก็ซ่างเนาะ พามาชมสวนอีกแล้วมื้อนี้ ต้นมะกรูดเฮาก็บ่งาม ใบมะกรูดเฮา ต้นไม้สีแดงสีเขียวเฮา พามาสู่เบิ่งส่ำนี่แหละเนาะ ไปเรื่อยๆ จ้า ปลูกไว้ บักนาวต้นนี่บ่สมดอกหลายเนาะ แต่กี้ดอกเต็ม นี่โลนถิ่มเบิด หน่วยก็บ่น่าจะมีนะ คิดว่า หน่วยก็น่าจะอันนั้นเบิดเนาะ <coughs> โอเคจ้า พามาดูกันแค่นี้แหละเนาะ บ่ได้ไปไส เข้าสวนมื้อนี้มั่ง อันนี้ก็บ่งามเบิดแล้ว แก่หมดแล้วเนาะ กินบ่ทัน บ่อยาก ฮอดเพิ่นยามบ่อยาก มันก็บ่อยากเนาะ ไปจบด้วยต้นกะหล่ำปีของเรา จะไปหดอันนั้นบัดนี้ สิไปหดเม็ดผักเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อแลงก็ว่าฝนสิตกอยู่ดอก บ่น่าสิตกแฮงเนาะ ก็สิหดนิดๆหน่อยๆ ให้มันพอซุ่มเนาะ ซุ่ม เดี๋ยวมันสิอันนั้น ดินมันแฮ่งอัน แห้งเร็วแหม เขาเอิ้นหยัง ดินแห้งเร็ว โอ้ย เขี้ยเพิ่นมาฮอดพี้ เพิ่นหมากองุ่นเฮา บ่ได้มัดเพิ่นขึ้นเด้ งามคัก เอามากินกับแจ่วแซ่บแท้เด้อ หน่วยดิบเพิ่นนะ